ทำการจัดงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่องของเราอยู่เป็นประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำวันนี้เราอยู่ที่ไหน เฮ้ยแล้วเราอยู่กับใคร
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณเป็นใครคะ คุณเป็นใครคะ
ใหม่ดาวิกา
โอ้สวัสดีค่ะ นี่อ้ำพัชราภาค่ะ
เจี๊ยบ เบญจพรสวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีพี่น้องเลขตายว่า
มัน
เพราะวันนี้เราอยู่กับคนใต้และเราก็มางานใต้ด้วย วันนี้เรามาทำอะไรที่ไหนคะพี่เจี๊ยบจ๋า
จิ มางานเปิดเมืองระนอง
อ๋อเดี๋ยว ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน
รับสินค้าแล้วไปขายต่อปรบมือดังๆให้หน่อย
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มวันนี้อยู่กับพี่เจี๊ยบ เบญจพรอาสยาม
อย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปรับของ
ไล่คนรู้จักกันนี้วันนี้ข้อทำคลิปเป็นภาษาใต้ใต้มังกลางมังสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ
ใช่จ้ะ ได้
มาดูสินค้า
ก็แน่นอนนะคะไล่คนรู้จักนะคะห้อยเย้ย
แล้วก็นำไปขายต่อ
ไข่แลนด์เอ้ยไข่แดง
ไข่แดง
ของรางวัลใหญ่ที่ทุก
เจ้าสุราษฎร์ธานีนะคะเจ้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
เบญจพรนะคะ
ใช่ค่ะ
ไล่คนรู้จักกันดีนะคะแล้ววันนี้ค่ะเราก็มางานอะไรคะพี่เจี๊ยบ
เปิดเมืองระนองนะคะ
เย่
อันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องดีเจต้นน้ำด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนระนองพอรู้ว่าพี่เจี๊ยบมาระนองก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำการแสดงร่วมแจมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องชาวระนองได้แบบ
ทองให้กล้องนิดนึงครับ
ชื่นใจนะลูกหลานคนระนองก็แก๊งเหมือนกันมีฝีไม้ลายมือนะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่เจี๊ยบมาในฐานะคนสวยเซ็กซี่เซ็ตน้องมาในฐานะของ
คนบ้าค่ะแท็กซี่ค่ะ
พี่เจี๊ยบมาในฐานะนางยักษ์
อ๋อ
ตัวเท้าตั้ม
พูดถึงนางยักษ์
เพลงใหม่ไง
กำลังจะบ่งบอกอะไรคะ
บางบอกว่าเพลงใหม่มาแล้วนะจ๊ะทุกคน
จ้า เอาพูดภาษากลางเลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแต่ต้องพูดภาษากลางเพราะว่าเพลงชื่อนางยักษ์มันเป็นเพลงวรรณคดี
จ้า ใช่ จ้าเรื่อง
พี่เจี๊ยบเล่นเป็นนางยักษ์น่า
คูปองเท่านั้น
ค่ะ
เอ็นดูเป็นความรักที่น่าสงสารฝากทุกคนช่วยกันติดตามด้วยช่องเจี๊ยบ
สำหรับสร้อยคอทองคำเส้น
เบญจพรChannel ค่ะ
ค่าโฆษณา200
ตายแล้วเดี๋ยวฉันทอนนะ
เดี๋ยวถอดโอเควันนี้เราก็มางานที่จังหวัดระนองกันนะฮะ
ใช่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
มาอยู่ในมือแล้วครับ
เราจะต้องเดินชมให้ทั่ว
ใช่แล้วก็
เราจะต้องเดินให้มั่วแมท
ขอแสดงความยินดี
จังหวัดระนองต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านเกิดของหนู
ถูกน้องนำเลยงั้น
ผู้โชคดี
งั้นวันนี้ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มขออนุญาตนำพี่เจี๊ยบนะคะไปตามบูธต่างๆว่าวันนี้งานอะไรครับพี่เจี๊ยบงานเปิด
ค่ะ ให้น้องนำเลย เปิดเมืองระนอง
เปิดเมืองระนอง
ไอ้เจ้าเอ้ยได้แล้วแหละ
<laughs> มาแล้วค่ะมา
ไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้ร้านแรกก็ดีค่ะ
โอเคมานุกกันดีกว่าค่ะ
อันนี้ร้านแรก
วันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ยเอ็นดูเอามับมับมับ
แต่เจ้า
ไม่กินหมูค่ะ เพราะโดด
ขอ
พี่
ที่
แสดงความยินดีกับคุณปรีย
เขาบอกให้ชิมค่ะ อันนี้คือแบบ
จากพิทักษ์
อร่อย
ร้อย ร้อยอย่างงูเลยนะ
พี่เจี๊ยบไปกินทูลาเลย สงสัยฉันจะอิ่มอยู่คนเดียวเขาไม่กินเรากิน
เกว่าดีเจต้นน้ำไม่กินหมูนะคะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะลำแต้
ลำ
ลำแต้แปลว่า
คนเหนือกับเจ้าคนเหนือกับเจ้า
จริง
คนเหนือเจ้าโอเคอ่ะ
ร้านแรกลำแต้ค่ะ
โอเคค่ะเพราะว่า
พี่น้องต้องมาแวะนะคนเหนืออาหารเหนือมีที่ใต้
งานนี้วันไหนถึงวันไหนคะพี่เจี๊ยบ
มี3 วัน
พี่ตามัน
11 ถึง 13ค่ะ11 พี่เจี๊ยบ12หนุ่ยตุวินา13บิวกัลยานี่
ค่ะ 10 งานจัดที่หน้าเทศบาลเมืองระนองนะคะมาเที่ยวกันนะคะเดี๋ยวตรง
พี่น้องเสียง
แถวอนุสาวรีย์คอสุเจียงนะคะมาเที่ยวกันนะคะพี่น้องนะ11
ถูก
12 13โอเคโอ้ร้อยจังงูเลย นะ
นะครับ
กินไม่
อร่อยมากลำแต่แม่ปะบูขอบคุณค่ะ
ไว้ก่อน
อันนี้ก็เป็นข้าวตังราชบุรี อันนี้เป็นร้านข้าวตังราช
พี่น้องชาวระนองนะคะเห็นก็ตกใจกันลบบ่ายอีกทีเป็นตลกไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยเดี๋ยวไปทักทายพี่น้องกันนะคะ
อย่าเด้อฮะ
นะมารู้จักก็ตักพี่แล้ว
อ๋อเก่ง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 
ทำหน้าลิงกันทำหน้าลิงกัน
ดูทำทางโน้น เอ็นดูอ่ะคนสวยแล้วทำเร่ออ่ะ สวยอ่ะ
ไม่ชมใช่ไหมคะ
ไม่ชมไม่ชมค่ะ อร่อยมาก
โอเค
อันนี้กินยังไม่หมดเลยก็ส่งอีกแล้ว
ค่ะ
ร้านนี้มันเป็นอะไรคะเป็นร้านข้าวตังราชบุรี
ข้าวตังค่ะ ขอบคุณค่ะ เราได้กินแล้วนะคะข้าวตังค่ะ
อ๋อข้าวตังแบบทรงเครื่องค่ะทุกคน ไม่ได้ธรรมดา
ค่ะ
อันนี้คือแบบว่าอร่อยมาก
เดี๋ยวเขาตัดอยู่
อันนี้แบบสาหร่ายแต่อันแรกแต่กี้ที่เจ็บกินอ่ะแบบทรงเครื่องคือมีแบบเป็นเครื่องเทศครบหมดเลยกลมๆมากเลยตายเลยพี่ยักษ์เดินไปได้เลยตรงว่า
อีกสักอันได้ไหมคะ
ขอให้เฮงๆรวยๆเดี๋ยวจะช่วยโปรโมทให้คนมาเที่ยวมาซื้อกันเยอะๆเลย
จ้า11 12 13ณลานเทศบาลเมืองระนองนะคะมา
อร่อยจริงๆจริงๆไม่ได้แกล้งยอ
อุ้ยนี่มันเดี๋ยวสลับปันนี่แล้วไปเจ็บ ปันนี่
สลับจะได้เธอกิน
ตรงนี้นี่ใครได้คะนี่ต้นใครได้คะ
สลับจะได้เธอ
คุณน่ะ เหมือนเขาเคยเป็นสปอนเซอร์เราเนี่ยคนนี้ ตอนนี้อยู่ระนองเขาเป็น IT Solution IT Solution จำได้เลยนี่เขาเป็นสปอนเซอร์เราจำได้เลย
เค้กเมลอน
เอาเลย
ภาพของเรามีอันเดียว
เขามีอยู่อันเดียว
พี่เสียสละให้น้องเพราะพี่เป็นเบาหวาน
ไม่เป็นไรเราเสียสละให้คนสวยค่ะ
พี่เจ๊เป็นเบาหวาน
ไม่บอกว่าหรอแต่เต็มมือมาแล้วกินซะต้น
หวานไม่เบา
ไปเรื่องคะไปดีไปดี
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ต้นสบายดีนะ
เขาเรียกว่า
ได้กับฉันมันก็ได้ค่ะ
นั่งแล้ว
ดีนะ มา ดังดังเลยอย่าลืมน้องนะคะ
อันนี้เป็นแบบเค้กแบบเค้กไต้หวันเหรอคะเค้กสุขภาพเค้กไข่ญี่ปุ่นฮอกไกโดทุกคน นี่ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นตอนนี้มาแค่ระนองตอนนี้นะคะ3 วันเท่านั้นนะคะรีบมาชิมกันนะคะ แล้วก็ยังให้เราชิมอร่อยและยังให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ลงเควสให้นะขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะเดินต่อเลยจ้า
อันนี้สปอนเซอร์หลักของหนูอย่างเป็นทางการตอนที่หนูจัดรายการวิทยุอยู่ที่ระนองนะคะวันนี้ IT Solution นะคะทำหน้านี้ก่อนค่ะก่อนไหม ติงตองกว่าเดิม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีกับคนที่ได้สร้อยทองหน่อย
เอาค่ะมาทางนี้กันนะแป๊บนึงมาทางนี้แป๊บนึงค่ะ
ได้ครับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการเล่นตีโป้งสอง
ทางนี้กันมาไหน
มานี่
บอกพี่มานี่ก่อน
นิดนึง
จ้ะ
มาเที่ยวตั้งใจมาเที่ยวจังหวัดระนอง แล้ววันนี้วันที่2อาม่าก็ได้ทองเลย เนี่ยจับปุ๊บก็ได้เลยซื้ออาม่าซื้อ
คุณเอาของเก็บที่รถแล้วคุณไปฉี่แต่ไอ้อยากจะให้
โอ้ซื้อพลอยจากจันทบุรีไป 9,000 จิวเวลรี่ตรงเนี้ยด้านเนี้ยนะฮะแล้วก็นี่ก็ได้อะไรนะเมื่อกี้ได้เลยแม่ไมโครเวฟนี่ได้ไมโครเวฟเรามีจัดกันทุกวันจับรางวัลทุกวัน มีสร้อยคอทองคำทุกวัน แล้วนี่ขึ้นเวทียัง
ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ทันเหรอคะไม่ทันดาราคนดังใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะพี่นพค่ะพี่นพนนท์นะคะก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะนะตอนนี้เราทำช่อง YouTube อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะช่องสีฟ้าแล้วก็สีแดงด้วยทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นพนนท์นะคะที่แวะมาทักทายกันตรงนี้ด้วยนี่ค่ะก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะทุกคนนะพี่น้องเนี่ยเดินต่อนะคะ เจี๊ยบกันค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่จังหวัดระนองแล้วก็มารับงานกับพี่เจี๊ยบกันวันนี้ครับพี่เจี๊ยบนั่น
นางงาม
ป้าน้องมาเป็นศิลปินรับเชิญกันวันนี้
ใช่ค่ะ
ได้แก่ร้อยพี่สาวเรา
นางสวยแต่นางมองค่ะ เอ็นดู
มานี่ชมใช่ไหมคะ
ชมค่ะชมค่ะ
เราจะถือว่าชมนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไร
ร้านอะไรคะร้านหนุ่มพี่หนุ่มอะไรนะ
พี่หนุ่มสกล
หนุ่มสกลได้ข่าวว่าเป็นนักร้องด้วยใช่ไหม
ใช่ร้านชื่อร้านขุนน้ำบางนอน
มา
เจี๊ยบดีใจมากนะคะเพราะว่าเราแบบไม่นึกว่าเราเดินอยู่ในงานเปิดเมืองระนองเนี่ยแล้วก็มาเจอพี่สาวซึ่งเป็นแฟนพี่หนุ่มเนี่ยเขาก็แบบเจี๊ยบมานี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุ้นๆนะแล้วก็ยืนคุยกันตั้งนานถ่ายรูปเสร็จแหงนหน้ามองเอ้าพี่หนุ่มอะไรเงี้ยดีใจมากไม่ได้เจอแกนานมากแล้วนะคะหนุ่มสกล แล้วก็คนเก่งเลยพี่เป็นไงมั่ง
ก็สบายดีครับตอนนี้ก็มาเป็นชาวสวนอยู่ครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้ว
โอ้หน้าใสเลยค่ะหน้าใสมากนะคะเนี่ยดูสิใสเหมือนน้องสาวหนูเลย
จะเถียงก็เถียงไม่ออกค่ะหน้าตามัน
ไม่ถึงว่าใส่หัวไปเอาไปฉายยอกยอกยอก แล้วก็ฝากพี่น้องชาวระนองด้วยนะสำหรับใครที่ว่ามาเที่ยวงานเนี้ย ให้มาแวะทีซุ้มที่เท่าไหร่ดูเลขให้หน่อย
เลขที่เท่าไหร่คะ25
25 ค่ะ น้องต้นน้ำกับน้องชูต้องรีบตัดคลิปนี้เพราะว่าคนจะได้มานอกจากมาชมคอนเสิร์ตเดินงานแล้วก็เดินเที่ยวงานมากินอะไรอร่อย
แล้ว
ได้เจอพี่หนุ่มสกลด้วยนะแก
เรายังมารีวิวด้วย ถ่ายงานต่างๆเพราะเรารับงานถ่ายทำด้วยนะคะพี่เจี๊ยบรู้ไหมว่าเรารับงานถ่ายทำแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งด้วยตามงานต่างๆด้วยคลิปวิดีโอต่างๆเรียกหนูได้นะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มแล้วก็ทีมงานนะคะ
เรียกค่ะต้องเรียกเขาแล้วล่ะค่ะแต่อันนี้เป็นเทปแบบว่าโปรโมทให้พี่ชายเลย
ค่ะ
แล้วก็ยินดีมากที่ได้เจอรักษาสุขภาพพี่เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆเช่นกันค่ะมากันนะฮะ
อาหารอีสานน้องเจี๊ยบแซ่บอีหลีค่ะ
แซ่บอีหลี
ค่ะอาหารอีสานค่ะ
ไม่อยากให้เชื่อเลยอยาก
ภาษาไทยยังไงนะคะแซ่บอีหลี
ร่อยจังหัว
นั่นแหละกันมันนี่สุดยอด
สุดยอด
ได้เลย
มีมะกอกนะคะไม่มีมะกอกป่า ป่าค่ะกอกป่
มะกอกป่านะคะฝากมานะคะทุกคนอย่าลืมมาแวะกัน
โอเค
ต่อนะพี่นะ ไปต้องรวยงานนี้ต้องรวยพี่น้องชาว
ไปค่ะ
จังหวัดระนองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงต้องมาเที่ยวนะงานเปิดเมืองระนองนะฮะ
อันนี้ข้าวกว้าคนละทุ่งสองทุ่งค่ะ
พี่หนุ่มสกลสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเดินให้ทั่วๆงานเลย
ได้คนละทุ่งสองทุ่งมีเจี๊ยบโชว์ของที่
นี่ไง ของฉันมะขาม ของน้องอะไร
ของน้องเขาให้มานะคะเป็นพริกแกง
พริกแกง
พริกแกงไง
มันใหญ่มากเลยแม่
นางอยากเดินมาทำอะไรคะนางอยาก
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นแบบใหญ่
เขาทำเลยนะ
ใช่มันใหญ่เท่าถ้ำมันแบบต้องกินแน่ถ้ากิน3 ลูกเนี่ยฉันต้อง
นางยักษ์มากินลูกชิ้นยักษ์ครับพี่น้องครับ
ผู้พี่น้องต้องมาเที่ยวนะคะ ดูสิเรียบได้ข้องอ่านเอมอดนี่แบบขนไปที่รถแล้วด้วยนะเธอได้ไปที่รถยัง
ยังไม่ได้ไปทีเลย
ฉันขน3 รอบแล้วจ้าเต็มรถหมดแล้วอ่าน
ยอด
ใช่ทุกคนต้องมาเที่ยวงาน
นางยักษ์
เปิดเมืองระนอง แล้วก็มากินลูกชิ้นยักษ์ที่ร้านอ้าวซาลีฟ
ลูกชิ้นยักษ์ครับพี่น้อง
สำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะมีอาหารหลากหลายเลย ในงานนี้นะคะแล้วก็วันนี้เจี๊ยบเป็นเกียรติมาที่ได้มารวมสนุกกับ
พี่เจลิง
น้องต้นน้ำกับพี่เจี๊ยบ
โอ้สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยหรือจะเถียง
ไม่เที่ยงไม่เที่ยงค่ะแต่มันดันดู
ไอ้ยัยดำนองเขา
ถ้าว่า
ของนองของน้ำ
ถ้าเราเปิดล่ะตายนะถ้าเราเปิดได้ตายนะเราโยมก็ได้วะ
ฟองน้ำเบ้
ขอบคุณมากนะคะ
ก็พี่เจี๊ยบแล้วของจริงอะของน้องของน้ำค่ะ
ไว้มีโอกาสเราจะได้เจอกันอีกฝากคลิปนี้และให้รีบตัดด้วยเพราะว่างานระนองเนี่ยมันจะมีแค่3 วัน11 12 13ซึ่งถ้าน้องมาได้ต่อชาวมานะนุ้ยทูวีนาต่อมาได้มาได้อยู่กันรายานี
ชอบต่างพี่นะที่บอกมาเนี่ยชอบพี่
ไม่มีใครชอบสาวนอง ขอบคุณนะคะชมค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะถ้ามีโอกาสขอบคุณน้องต้นน้ำมากเลยเฮงๆรวยๆนะคะงานปังๆจ้าบ๊ายบาย
ตลกหน้าใหม่ของวงการ
ใช่ค่ะทำท่า
อย่าพี่ขอบคุณพี่เจี๊ยบเบญจพรด้วยมาแต่อย่าเพิ่งไปกันที่
ฉันออกมาคำ เดี๋ยวกล้องช่วยมาที่หน้าใหม่อีกรอบได้ไหมเอา1 2 3ไปค่ะกล้องแพนค่ะ ตักตุ้ยแต่มันบ้าได้มา
เอาพี่เจี๊ยบต้องทำใจนะน้องไปอยู่วงการตลกมา
ดีเอาหันมาที่กล้องเนี่ยฉันชอบน้องอะไรนะน้องมาอยู่วงการอะไรนะ
น้องมาอยู่ในวงการตลก
ฝากด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะและชาวคณะนะคะต้องการ หรือว่า
ไปก่อนนะ
ตอนนี้ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
โอเคขอบคุณพี่เจี๊ยบครับโอเคอ่ะนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คณะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มโอ้ย อันนี้ผัวพี่เจี๊ยบเอ้ยลูกชาย หวานใจพี่เจี๊ยบหวานใจพี่เจี๊ยบค่ะเจเจค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากเพลงนางยักษ์ด้วยครับผม
ฝากด้วยนะคะนางยักษ์นะคะในช่อง YouTube นะคะเจี๊ยบเบญจพร Channel โอเค ให้เราไปกันต่อใช่ไหม
สวัสดี
เราจะได้สวัสดีทางนู้นบอกให้เราไป
บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเค พี่น้องยังปิดไม่ได้ค่ะเพราะว่าทางนู้นบอกให้เราไปก็เลยเราไปแป๊บนึงเราแบบอย่างเงี้ยก็ถึงไหนเราจะกลับมาบ้านเอง ค่ะ ได้มาค่ะเรามาก็เรากินได้ โอเครู้เรื่องอะไรบ้างคะเนี่ยค่ะอันนี้เราไหลใช่ไหม ไก่อันนี้หนึ่งไงเอาไก่เอาไก่เอาไก่ ค่ะ แล้วแต่เติ้ลจ้าบริจาค จัดนี่ ขออนุญาตนะคะวันนี้ว่าน้องมา จังหวัดระนองนะคะ บ้านเกิดของตัวเองซึ่งน้องเป็นคนใต้เพราะฉะนั้นน้องก็ทำคลิปดีเป็นภาษาใต้นะคะก็มานุกนานกับบ้านเกิดของน้องนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะหรือบ้านคนระนองนะคะฝากติดตามผลงานด้วยนะคะทุกคนนะ โอเค ใส่ถุงทำไมคะจ๋า เนี่ยน่ารักแรงนี่นะคะนี่ค่ะน่ารักมากไอ้กะถือได้เลยนะ นะคะนี่ FC เรานะคะ FC ค่ะสำนักลิงกับ FC ได้ เดี๋ยวจะเอาก้อนยอกเอานะคะ เดี๋ยวไปตามเราก็เจาะกันนะคะเราก็เจาะกัน
โอเคค่ะอยากสักกันลองค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาไปถ่ายกล้องดีนะค่ะเราไปพูดถึงนะคะโฆษณาต้องเลย เฮ้ยนี่ร้านคนไทยได้หน่อยเลยนะ งานเปิดเมืองระนองนะคะ13 14เอ้ย11 12 13นะคะก็มาเที่ยวกันเทศบาลเมืองระนองนะคะนี่ ฮาลา อาน ชารีฟนะคะนี่นะคะนี่ป้ายอยู่ข้างบน อานชารีฟนะคะ อย่าลืมแวะมาทานอาหารอร่อยอิสลามทานได้ค่ะทุกคนนี่มาโชว์ตรงนี้ก่อนลูกชิ้น
ชิ้นทะเลเดือดเลยค่ะ
ได้อยู่กินได้กิน ไอ้เป็นน่ารัก ทางด้านโน้นบอกให้ไปหามั่งที่รัก โอ้ยคนรู้จักกันเพลง แล้วไม่ถ่ายให้เขาพลือใช่ไหมใช่ไหม โอเคเลยจ้าจ้าจ้าวันนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามคลิปนะตัวเอง ช่องยูทูบนะแล้วก็ทาง ช่องสีฟ้าแล้วก็ช่องสีแดงทุกช่องแล้วนะหลักๆก็เป็นของ YouTube นะคะพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะโอเคแล้วเจอกันนะคะ ร้อยแรงขึ้นโอเคค่ะนี่ ตั้งแต่นี้ อันนี้นะมีอะไรบ้างอันนี้เนื้อโคขุนไก่นมสดไส้อั่วไก่ อีสานไก่ ไปนะคะไปไหนเล่นมั้งนะคะค่าโฆษณาไม่ให้ที่ค่ะส้มหล่น <laughs> เรามุกไปจันไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะก็ มารีวิวนะคะงานให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะคะพี่น้องจ๋านะกับงานเปิดเมืองระนองนะคะงานมีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
9 ถึง 13ครับผม
วันที่9ถึง13นะคะพี่น้องจ๋ามาเที่ยวกันที่ไหนคะแถวไหนจะแถวไหน
ตรงนี้ก็ศาลหลักเมืองนะครับ
ศาลหลักเมือง นะศาลหลักเมืองหน้าเทศบาลเมืองระนอง และตอนนี้เราอยู่ที่บูธใครคะนี่
บูธหลวงผึ้งครับบูธหลวงผึ้ง
หลวงผึ้งนี่
ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่นี่เป็นเจ้าหน้าที่บ่อน้ำพุร้อนพรรังและทำพื้นได้ไม่มาจัดบูธหลวงผึ้ง
ตอนนี้พอเลิกงานที่นู่นแล้วก็มาเข้างาน
อ๋อมีไล่จ็อบมาค่ะมีไล่จ็อบค่ะ
เป็นทั่วของผมเองครับทั่วสมุนไพรเนาะแล้วก็มีสินค้าหลาก
ช่วยไปทางนู้นค่ะช่วยตรง
อันนี้เขาเรียกว่าช่วยกันนะครับช่วยพึ่งกันช่วยกัน กันนะครับ
จ้าขอบคุณครับ เอาแบบธรรมชาติเลยค่ะชูซ่า ธรรมชาติไปเลยครับเราเป็นธรรมชาติแล้วมีอะไรที่แนะนำไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็มีสินค้าหลากหลายกับปันซิปนะครับ
ค่ะ
กล้วยตากนะครับที่
ค่ะ
มังคุดกวนนะครับ
มังคุดกวนค่ะมังคุดกวนนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมังคุดกวนค่ะ
ครับผมแล้วก็จะนี่ครับก็มีสินค้าพวก อะไร
อันนี้ก็ได้เกลือชมพู
เกลือชมพูครับผมเกลือชมพูก็มีหลากหลายครับ
อาชูซ่ามาซูมใกล้ๆให้คนได้เห็นที่ว่ายังไงไรมั่ง อันนี้เขาเรียกอะไรถั่วสมุนไพร
ถั่วสมุนไพรครับ
อันนี้เขาเรียกทองม้วน
ทองม้วน
ขนมปั้นสิบค่ะทางนี้
ครับผม
นะคะแล้วก็ทางนี้เขาเรียกว่ากล้วยตาก
ครับผม
กล้วยตากนี่ชิมกันตะกี้นะชิมกัน
ชิมได้เลยครับชิมได้
ชิมกันให้อิ่มก่อนนะคะแล้วก็ไปนะคะ
ได้ครับ
ชิมกันอร่อยค่ะแล้วก็ไปค่ะอร่อยค่ะพี่น้องจ๋ากล้วยตากค่ะ นะมาได้มาแวะมาอุดหนุนกันนะคะแล้วก็หลวงพึ่งทางนี้นะคะน้ำพึ่งนะคะนี่แบบนี้ค่ะ นะคะก็อย่าลืมนะคะมาเที่ยวงานก็แวะมาที่บูธนี้ด้วยนะคะขาโฆษณา200ค่ะ
ผมก็ยืนย้อนครับผมได้
ค่ะค่ะคุณ ค่ะขอบคุณค่ะฝากติดตามช่องด้วยนะคะเข้าไปใน YouTube ลักๆเลยพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะเดี๋ยวไปเจอตัวเองนะ
ครับผมได้เลย
เดี๋ยวเราจะรีบไปเอาคลิปไปลงเลยนะโอเคเปล่า
ครับผมโอเคได้
แล้วก็ฝากช่อง ซีเฟซบุ๊กแล้วก็ TikTok ด้วยทุกช่องทางเลยนะคะ
TikTok ด้วยครับ
อย่าลืมไป กระทืบไลค์ด้วยนะคะ จ้าขอบคุณค่ะเราไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม เราไป เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านพี่ตุ้มกรีดกราดนี่เจ้าแม่เมืองระนองค่ะ เขาจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาเจอเลยนะคะตามมาแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสนใจงานแสดงก็อย่าลืมโทรมานะคะ 065 997 4742 065 997 4742 ย้ำ 065 997 4742 หรือทักมาที่ ช่องสีฟ้านะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มครับขอบคุณนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะหนูจะพาคุณผู้ชมไปเมาท์มอยไปกินไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันไปเรื่อยนะคะกับทุกแอปพลิเคชันดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะขอบคุณค่ะ เย้ ค่ะพี่น้องจ๋าและตอนนี้นะคะมาเจอร้านพี่สาวที่น่ารักนะคะเรารู้จักกันมาตั้งนานนมแล้วนะคะพี่สาวของเราคนนี้นะคะ ยังสวยแล้วก็เซ็กซี่เหมือนเดิมค่ะแต่ก็หน่อยว่าน้องดีเจต้นน้ำนิดนึงนะคะ ของน้องใหญ่ว่าค่ะ ค่ะพี่ตุ้มกรีดกราดค่ะพี่ตุ้มกรีดกราดพี่ตุ้มนี่โอ้โหเป็นที่รู้จักของระนองเลยนะ สุดยอดเลยค่าย gift shop พี่น้องนี่วันนี้มาออกบูธที่งานด้วยใช่ไหมคะค่ะพี่ตุ้มค่ะพี่ตุ้มค่ายได้มั้งคะอย่างแนะนำตะกี้ที่เอาอย่างค่ายได้มั้ง แนะนำ
ถ้าเบื่ออย่างเดียวที่พี่อยากจะค่ายแหละไม่ได้ค่าย
อ๋อแต่ไปทำส้มตำไม่ได้ทำส้มตำ
สวยๆงามๆนี่ไม่ต้องว่าถ้าพี่โอท็อปของพี่นะ5 ดาวนะ
5 ดาว5 ดาวเอาค่ะ
พา
ไปเที่ยวพามาคุยเลยยังไงได้มั้ง
นี่สินค้าโอท็อปของผี
จ้า
เป็นงานที่ว่าผี ทำเครื่องประดับโดยดัดแปลงใช้ผ้าปาเต้เนี่ยมาสร้างสรรค์ให้มันเกิด ผลิตภัณฑ์ที่ว่าแบบว่ามีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ผิด ว่างเราของเพียสินค้าเนี่ยก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ค่ายดี ในงานกลุ่มคนที่ว่าชอบงานแบบนี้
ค่ะ
นะคะ
เอาเดี๋ยวรีวิว ไปพอดีพี่ตุ้มติดภารกิจนะคะเดี๋ยวจะต้องไปงานต่องาน ที่เมืองทองธานีเอาไม่ใช่เห็นไปบ่อยเมืองทองธานี
ต้องไป
นะเห็นว่าไปออกบูธกันบ่อยใช่ไหมคะพี่ตุ้ม
ไม่เคยพลาดเลย
ไปไหนบ้างอะพี่เวลาไปออกบูธนี่
พี่เหรอส่วนมากพี่จะไปงานระดับประเทศงานเมืองทองธานีอะไรเงี้ย
เมืองทอง
ในตัวแทนจังหวัด
ถ้าไปกรุงเทพอย่าลืมนะคะเจอพี่ตุ้มนะคะกรีดกราดนะคะไปออกบูธที่เมืองทองธานีมั่งตรงไหนบ้างพี่ นอกจากเมืองทองแล้ว
ก็เวลามีงานแบบใหญ่ๆแบบที่ว่า
งานโอท็อปนะ
ใช่
งานโอท็อปต้องเจอพี่ตุ้มครับเกือบทุกงานครับพี่น้องครับว้าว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 ทำหน้าลิงกันทำหน้าลิงกัน ไม่ใครบ้าเหมือนจ้านกันบ้าอยู่คนเดียวทั้งละน้องนะคะ
ยังไงพี่ก็ฝากดีเจต้นน้ำด้วยนะ
ครับผม
คือตอนนี้นะฮะดีเจต้นน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะฮะเป็นดีเจที่มีความฝันแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบตะเกียกตะกายฟ้าฝันจนตอนนี้นะพี่รู้สึกว่า
ไม่ใช่มาตะเกียกตะกาย อะไรตะเกียกตะกายจังหวะ
ตะกายเลยแหละเขาบอกว่าตะกายตะเกียก
ไขว่คว้าไขว่คว้า
ต้นน้ำทำสำเร็จ
ค่ะเขาเรียกว่าเราชอบสิ่งไหนก็เดินเข้าไปหาสิ่งนั้น
ทำสำเร็จ
จ้า
ยินดีด้วยแล้วก็ ขอให้น้องเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในสิ่งที่น้องฝันไว้
ขอบคุณค่ะ
ต้นน้ำเก่งนะลูกมาถูกทางแล้ว
ขอบคุณค่ะมาทุกทางเลยใช่ไหมมาไส้ตลกใช่ไหมคะพี่ตุ้มใช่ไหม มาไส้ตลกมาชอดค่ะปกติก็ชอดอยู่แล้วค่ะเป็นดีเจที่ชอดหมาค่ะดีละน้องไล่ก็รู้จักกันดีค่ะชอดทุกเวทีเลยนะคะพอไปเป็นตลกชอดหนักกว่าชอดหนักกว่าเดิมเลย
โอเคเลยค่ะเขาเป็นสัญลักษณ์ของความสุข
สัญลักษณ์ของความสุขโอเคแล้วเราจะมอบความสุขไปทุกที่นะคะทุกคน โอเคขอบคุณพี่ตุ้ม
ของเธออะไรนะ
กิฟต์การ์ดด้วยนะอ่ะอ๋อเนี่ยวันนี้ก็เนี่ยค่ะพี่ตุ้มร้านพี่ตุ้มก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ มีมากมายเลยนะคะ gift shop นี่ ถ้าเจอพี่ตุ้มที่ไหนก็แวะอุดหนุนเธอด้วยนะคะพี่ตุ้มกิฟต์การ์ดนะคะเธอเป็นเจ้าแม่ gift shop ของเมืองระนอง ฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ขายดีมากขายดีมาก
อ้าวยังไม่ใช่
นะคะ เดี๋ยวเราตามไปที่ร้านอื่นกันก่อนนะคะอ๋อร้านนี้ก็ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราได้ของสมน้ำหน้าคุณค่ะเมื่อกี้ เราต้องมารีวิวนะคะโอ้ยไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ให้อะไรเรามาคะที่รัก
เอา
จ้า
ไม้สดอันนี้เก็บไว้เลยไม่ต้องพูดถึง
โอเค
เรามาพูดถึง
โฆษณาเลย
น้ำมันไพลผสมมะรุมดีฝ่าสินค้าตัวนี้5ดาวนะคะ แก้ปวดเข่าปวดบ่าปวดหลังปวดเอวนิ้วล็อกรองช้ำสินค้ามีอย.ทะเบียนยาครบนะคะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะคะ
400ที่ใบให้ใบ
อันเนื่องมาจากนะคะมาอีกตัวนะคะอยู่ที่พี่ตุ้มค่ะ
เลย
ต้องไปเอามานะคะโอเคค่ะรู้เรื่องค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะ มีอะไรบ้างคะที่รัก
ของเรามีไพมารุมและมารุมบริสุทธิ์หน้าใสหน้าเด้งเดี๋ยวจะฝากให้น้องดีเจต้นหอม
ต้นน้ำ
โอเคแล้ว
แค่นี้ก็ลืมกันซะแล้ว
ตั้งใจเพราะสวยหน้าตาสวยตัวนี้จะเป็นมารุม
เถียงไม่ออก
ตัวนี้หน้าใสหน้าเด้งทานอนกลางคืนเหมือนน้องพล FC ของเราเนี่ยใช้ประจำหน้าเนียนมากทานอนกลางคืนนะคะตัวนี้เป็นมารุมบริสุทธิ์เท่านี้แหละค่ะไม่มีอะไรมากฝากแค่น้ำมันไพรมารุมตัวนี้ขึ้นเมืองทองระดับต้นๆของประเทศไทย
เดี๋ยวขึ้นมาอีกนิดนึง
โอเคค่ะ เขาว่าตัวเองจะเสียงดัง ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบอกถ้าเอาต่ำไปมันจะเสียงมันจะไม่ออกนะคะ
อาจจะ test น้ำมันให้ดูนิด
test น้ำมันพรายหรือเปล่าคะหนูจะติด
จะได้หลงกัน
แล้วหนูจะหลงไหมเนี่ย
นะคะอ่ะป้ามือดูงานเลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ลงน้ำมันพรายให้หนูแล้วค่ะพี่น้องครับ
2 3มันจะหายแวบไปกับตาเลยค่ะดมดูได้กับหอมชื่นใจ
ชื่นใจเวลาเป็นลมเป็นแรงอะไรก็อย่าลืมนะคะอันนี้มันช่วยอะไรได้บ้างคะ
เป็นลมเป็นหงได้ไหมคะ เป็นแรงเป็นหง
หลายเรื่องอะหลายเรื่อง
ช่วยได้ค่ะปวดตามข้อกระดูกกล้ามเนื้อเอ็นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เอาไปใช้ได้เลยค่ะมาที่งานเปิดเมืองระนองรีบมานะคะเราจะ
งานหมดวันไหนงานหมดวันไหน
13ค่ะวันอังคารที่13
9 ถึง 13
ใช่จ้ะ13
กุมภาพันธ์
ใช่เลย
โอเค รีบมานะคะ
ก่อนวาเลนไทน์นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะชื่อร้านอะไรคะเนี่ย คลินิกแพทย์แผนไทยโกมุตโอเคเอาข้างบนช่วยจ้า เจอ bye bye กล้องอย่าลืมติดตามช่อง YouTube หนูนะเดี๋ยวหนูไปลงช่อง YouTube เป็นหลักๆเลยนะพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะที่รักทุกช่องเลยนะ ยกเว้นรูจิ้งหรีดยกเว้นรูจิ้งหรีดนะคะอย่าไปกดนะคะไม่เจอค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่คือของฝากจากปากใต้เมืองระนองบ้านเกิดของหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะต้องขอบคุณนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาที่ไม่เคยลืมหนู ถึงหนูจะกลายเป็นบ้าไปแล้วก็ตามอ๋อไม่ใช่ ตอนนี้ก็ฝากติดตามผลงานหนูด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะแล้วก็มีทีมงานด้วยนะคะตอนนี้หนูสร้างทีม วงดนตรีดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มซึ่งเราจะรับงานร้องเพลงเป็นหลักแล้วก็มีตลกโปกหามีตลกนู่นนี่นั่นวาไรตี้เป็นวาไรตี้โชว์กับวงดนตรีดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มวาไรตี้โชว์ ฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสนใจงานแสดงก็อย่าลืมโทรมานะคะ 065 997 4742 065 997 4742 ย้ำ 065 997 4742 หรือทักมาที่ ช่องสีฟ้านะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มครับขอบคุณนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะหนูจะพาคุณผู้ชมไปเมาท์มอยไปกินไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันไปเรื่อยนะคะ กับทุกแอปพลิเคชันดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะขอบคุณค่ะ เย้